กับคุณทักษิณเอง
คือผมประกาศถึงสาเหตุ ของการแยกทางอย่างชัดเจน
อ่า
ที่ท่านนายกทักษิณท่าน ดูแคลนความเป็นมนุษย์ของผม ในวงที่ฮ่องกง
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ประกาศแยกทาง แน่นอนที่สุดเนี่ยถ้าผมพูดครั้งเดียวแล้วแยกเลยเนี่ยผมก็จะตกเป็นจำเลยของสังคม
ดูแคลนความเป็นมนุษย์ยังไง
คือมันมันมีชนวนจากการเลือกตั้งอบจเชียงใหม่
ครับ
นะครับที่ผมไปช่วยคนที่เขาถูกจับ เพราะไปรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเขาเป็นแชมป์เก่า
ครับ
แล้วก็ทำงานรับใช้นายกทักษิณ และกระบวนการพี่น้องเสื้อแดงมายาวนาน วันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ออกจดหมาย ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังทำประชามติ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นบ้านเกิดของนายกทักษิณเขาก็เลยจับตัดไม้ข่มนามเลย จับกันทั้งครอบครัว
อืม